กลับมาสู้ได้อย่างสนุกมีคนบอกว่าเสียเซตแรกไปก่อนด้วยความตื่นเต้นครับ
<chuckles>
นะคือเกมเซตแรกเนี่ยมันสูสีมากค่ะทั้ง2 ทีมไล่ตบเบียดกันแต้มต่อแต้มเลย
เออ เออ
จนสุดท้ายก็คือเวียดนามชนะไปก่อน 25-23 แต่ว่าเซตที่
ครับ
2 สาวไทยมาเล่นเกมรับได้ดีขึ้นนะคะแล้วก็ได้ลูกจบสกอร์จากเชชูออนไล่ตามตีเสมอมาเป็น 1-1 เซต
อืม
25-14 ทีนี้มาเซตที่ 3 เซตที่ 4 ค่ะโอ้โหต้องบอกว่าสาวไทยนี่คือขึ้นบล็อกดีมากเกมรุกชัดเจนเน้นๆเอาชนะเวียดนามไป
ป๊าบ ชอบลูกหยอดอ่ะ
3-1 เซตนะคะสุดท้ายก็คือ 23-25 25-14 25-19 และ
อืม มันเหลือเกิน
25-23 ก็จบรอบ 8 ทีมด้วยกันเป็นอันดับ 1 ของกลุ่มผ่านเข้าไปได้ในรอบรองชนะเลิศเจอกับญี่ปุ่นวันนี้ 18 นาฬิกาค่ะ
ครับ
ก็หลังเกมโค้ชด่วนเองเปิดเผยนะคะว่าเกมวันนี้สร้างความลำบากให้กับเรานะต้องยอมรับว่าเวียดนามมีเกมรับเหนียวแน่น
อืม
พยายามสู้และโต้กลับจนเราเนี่ยโหยากที่จะป้องกันได้แต่ว่าก็ทีมเราเนี่ยเพิ่งได้รวมกันในเรื่องการผสมระหว่าง2ทีมแต่เกมต่อไปก็ยอมรับว่ามันจะต้องหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ยังมีจุดบกพร่องต้องแก้ไขอีกหลายจุด
อืม
ซึ่งเกมกับญี่ปุ่นเนี่ยอย่างที่บอกว่ามาเล่นรายการนี้เนี่ยเป็นการถือว่าซ้อมมือด้วยแหละนะเพื่อพัฒนาทีมอย่างต่อเนื่องก็จะทำให้เต็มที่และมีกระบวนการเล่นให้สมบูรณ์ที่สุด